สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 071 Striker นะทุกคน วันนี้นะผมมีโอกาสได้มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Poppy Playtime นะทุกคนด้วยความที่มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะไม่ใหม่นะครับก็คือแบบมันอยู่กระแสมานานแล้วแล้วผมก็เพิ่งมาเห็นนะทุกคนก็คือไปดูของต่างชาติแล้วก็ไปดูของใครหลายๆคนมา ซึ่งผมชอบ moment ของแต่ละคนมากที่แบบเจอผีอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้แล้วว่ามันต้องแก้ไงมันต้องคุยไง แต่คืออยากจะลองมาเล่นเองบ้างนะครับทุกคนก็เลยมีโอกาสมาเล่นในวันนี้นะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยคือใครที่เคยดูแล้วอย่า spoil คนที่ยังไม่เคยดูนะครับเอาว่าเราจะไปเล่นกันแบบชิลๆสบายๆแล้วกันนะครับทุกคนเราไปดูครับว่าเกมนี้ทำให้ผมสามารถกรี๊ดได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงวะตี 3กว่าๆแล้วนะครับทุกคนเรามาดูกันนะว่าเกมนี้มันจะเฮี้ยนแล้วมันจะขนาดไหนหรือเปล่าครับก็กูว่ามันก็ประมาณนานเหมือนกันแล้วนะ อัดไทสควีสมันแปลว่าอะไรวะเฮียบางคำกูก็ไม่รู้เราเป็นพนักงานเก่าของ Playtime และในที่สุดคุณก็ได้กลับมายังโรงงานแห่งนี้หลังจากหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มีข่าวว่าคนหลายๆคนหายไปประมาณนั้นแหละแต่กูรู้เลยไอ้เฮียเนี่ยแม่งธีมเดียวกับ Five Nights at Freddy เลยมาไหนดูซิมันจะขนาดไหนมันจะขนาดไหนกันเชียว ครับวิดีโอโปรโมทครับ
You are about to see the most incredible doll ever invented.
คุณกำลังจะได้เจอ
Her name is Poppy,
กับ อะไรสัก อย่างหนึ่ง
and she is the first truly intelligent doll in the world.
ป๊อปปี้เป็นหุ่นที่
A little girl can talk to her.
ฉลาด และสุดยอดที่สุดในโลก
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
เขาเป็นหุ่นที่คุยกับเด็กได้
Hard to believe? Just watch.
จริงๆนะลองดูสิโอเคลองดู ป๊อปปี้ Poppy Playtime
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy.
สวัสดีฉันชื่อป๊อปปี้
I love you.
ฉันรัก เธอ
Can you help me polish my shoes?
เธอช่วยฉันทำความสะอาด
Why, of course, Poppy.
รองเท้าได้ ไหม
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
ขอบคุณมากเลย
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
กลิ่นผมเหมือน poppy flower
I'm a real girl,
ฉันคือ
just like you.
real girl ฉันคือผู้หญิงจริงเหมือนเธอ
What's the time?
นี่คือเวลาอะไร Playtime เวลาเล่น
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a
เอาจริง ผม รู้สึกผมหลอนนะผมเห็นอะไรแบบเนี้ยผมเห็นอะไรแบบผมหลอนนะ
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
แบบเห็นมือหุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็น หน้า เด็กแบบเป็นหุ่นเนี้ยผ
What are you waiting for?
มไม่ ไหวเลยนะ
Come visit the factory.
อะไร อะไร ดอกไม้เหรอดอกสีแดงเหรอไอ้ footage นี้กูว่ามันไม่น่าอยู่ในวิดีโอนี้นะกูว่ามันแปลกๆว่ะผมว่ามันแปลกๆอะ Poppy Playtime มงคลเมเจอร์ภูมิใจไม่นำเสนอ Everyone จริงทุกคนคิดว่าพนักงานที่เนี่ยหายไปเมื่อ10 ปีก่อน แต่จริงแล้วเนี่ยเราอยู่ที่นี่หาดอกไม้ให้เจอ อ่ะครับ โอเค หาดอกไม้ให้เจอ ดอกไม้อ่ะดอกอะไรโอ้รู้นุ้ยไม่ต้อง act นะนุ้ยไม่ต้อง act หรอกมึงก็รู้อยู่แล้วมึงดูจบมาแล้วอ่ะเออแต่ยังไม่เคยเล่นเองเฉยๆโอเคโอเค หันหน้าหมุนอย่างนี้ โอ้ยเออกราฟิกมันก็ดีนะทุกคนแบบเออเกมมันดูแบบดูลื่นตาดีโอเคเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย โดดได้ โดดได้ ย่อได้ โอเค อันนี้อะไร repair close กด E เก็บของแหละปกติ โอ้เสียงน่าจะเสียงรถไฟ โอเค กด E ครับ อะไรครับผม
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
วันนี้ผมชื่อเนม
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
เราเล่นเทปนี้ทุกครั้งที่เรา
So, trespasser, just to make you aware.
ปิดเหรอ ก็คือมันบอกว่าประมาณว่าที่นี่มันก็แบบตุ๊กตาเราไม่ใช่แค่มีคุณภาพแค่ตุ๊กตานะ เรายังมีคุณภาพเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วยที่แบบไม่ว่ามึงจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามึงมาที่นี่ตอนfactory นี้หรือว่าโรงงานนี้ปิดเนี่ยมึงก็อย่าคิดที่จะทำอะไรไม่ดีเลยนะอะไรเงี้ยโอ้ระบบ security เขาดีโอเคเราต้องไปทางไหนก่อนเนี่ยมี security เอาตรงนี้ security กับ gift shop ผมขอเดินเล่น gift shop กันนะเอ้ยวิ่งได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยวิ่งได้ด้วยมีกระจกแตกครับให้เดาตรงนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นที่วางหุ่นป่ะเปิดประตูครับผมนี่อะไร Boogie Bot ฮะรถไฟมันวิ่งทำไมคือโรงงานมันปิดไปแล้วนะทุกคนแล้วทำไมมันมีรถไฟมันปิดมันเดินเล่นอยู่วะเนี่ย แล้วมันทำอะไรได้บ้างวะ ไหนวะมีอะไรให้เดินไหมครับ อุ้ยมีคนแกะของเล่นไปเล่นด้วย นี่ไงแต่กูว่าไม่น่าเล่นแล้วแหละถ้ามันมีสีแดงอย่างเงี้ยกูว่ามันไม่น่าเล่น Candy Cat แมวขนมหวานเหรอโอ้โหแต่ละตัวตุ๊กตามันหายไปไหนหมดวะเนี่ยโดนเด็กมันแทะเล่นหมดแล้วเหรอแทะ โดนเด็กมันขโมยเล่นหมดแล้วเหรอก็คือไม่มีอะไรให้ผมดูแล้วเนาะไม่มีอะไรให้กดเนาะผมพลาดอะไรไหมผมไม่พลาดเนาะ ไหนๆก็ดูมาแล้วก็เดินเล่นไปก็ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นนี่เนาะ อันนี้มันเขียนว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็น Welcome ยินดีต้อนรับ Welcome Center Welcome Poppy want to play Poppy อยากเล่น Poppy อยากเล่น Poppy แล้วนี่อะไรอ่ะโอ้โหทำไมมันคือเสือผสมกับผึ้งใช่ไหมอุ้ย E กด interact เมื่อเดี๋ยวมึง interact กับอะไรบ้าไม่มีคุณจะบ้าหรือเปล่า สีอ่ะเปิดไม่ได้ต้องแก้เอ้ยผมรู้มันต้องทำยังไงผมรู้ใช้สีรถไฟไงเออผมฉลาดขอดูสีรถไฟนะครับเขียวชมพูเหลืองแดงอู้ชิวชิวเขียวชมพูเหลืองแดงเขียวชมพูเหลืองแดงเขียวชมพูเหลืองแดงเขียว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 ชมพูเหลืองแดง เขียวเขียวชมพูเหลืองแดงครับผมอุ้ยทำไมต้องล็อกแบบนี้ security ดียังไงเนี่ยล็อกแบบง่ายมาก มีเครื่องเทปอันนี้เขียนว่าอะไร Grab Pack ที่ยึดอะไรนะ Grab Pack Playtime บริษัท Playtime Grab Pack อือหือ ก็คือไว้ใส่ไว้ข้างหลังอ่ะสะพายไว้อ่ะสะพายโอ้โหกูเห็นแล้วมันไม่น่าสะพายเลยเว้ยมันดูหนักๆเว้ย กดทั้งสองปืนเพื่อยิงมันออกไปแล้ว push again to retract ก็คือแบบหยิบมันออกมาเหรอโอเค Only fire at small object ก็คือยิงได้แค่แบบจับได้แค่ object เล็กๆคือแบบสิ่งของเล็กๆไม่สามารถจับพนักงานได้มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โหพนักงานหัวขาดเลยเหรอ อ๋อมีแบบใช้แบบว่าเป็นสายไฟด้วยแล้วก็ไปกดปุ่มด้วยโอเคมี2อัน use your grab pack ดีๆนะใช้ grab pack ของคุณดีๆนะโอเคมันนี่เวลาอะไรเวลาเล่นมันแดงดูมันย้ำจังเลยเนาะนี่เวลาอะไรเวลาเฟี้ยวฟ้าวโอ้โหไม่ได้พูดคำนี้นาน มาแล้วได้มาแล้ว โอ้โห มันเหมือนมือจริงๆเลยเว้ยไอ้เหี้ย hold down to push คลิกค้างเพื่อ อันนี้คลิกค้างเพื่อจับ แบบดึงเอาคลิกค้างเพื่อดึงดึงโอเคคลิกอย่างเดียวจับโอเคครับแล้วไปได้ปะเอ้ยอะไรไปได้ปะไม่ได้เว้ยโอเคโอเคโอเคไม่ยุ่งก็ได้ ไปไหนต่อข้างหน้าใช่ไหมโอ้ยพนักงานเก่าเข้าบริษัทเก่าที่ห่างหายไปนานมาแล้วแล้วดูบริเวณข้างล่างข้างนอกนี้มันดูไม่เนี่ยผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยผมไม่ชอบแล้วกูจะดึงมันทำไมไม่เอาโอเคแปะมือเอ้ย สแกนนิ้วมือโอ้ยแหลกโหลดผี โหลดผีแหละ โอ้ <laughs> โอ้กูเห็นมึงมานานกูเห็นมึงหลายคลิปแล้วกูรู้ว่าแปะมืออ้าว ทำไมมันแปะไม่ตรงวะเอ้ยมันมีอะไรบั๊กตรงนั้นวะน่ะเอาบั๊กจริงเว้ยโอเคครับท่าน ไม่มีอะไรครับผมแค่มาเดินเล่นเฉยๆครับกูถามจริงโอ้โหมีตัวเล็กด้วยอุ้ยเชี่ยจับได้ด้วย โอ้ย มึงเคยคิดไหมว่ามึงจะน่ากลัวขนาดเนี้ยโหตัวนี้แม่งยิ้มไม่แดงว่ะโอ้โหนี่ปากแดงปากไม่แดงไม่มีแรงเดินมะเนี่ยโอ้โทษโทษโทษมานี่หน่อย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 เดี๋ยวต้องพกไปฝากให้ลูกให้หลานหน่อยนี่มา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 นี่เลยกูได้ข่าวมึงทำไว้เยอะมานี่มานี่มานี่มาเล่นกันหน่อยมานี่คือเวลาอะไร Playtime เอาจับไม่ได้เอาออกมาก่อน มึงมานี่ มึงมานี่ตัวหนึ่งอ่ะนี่เดี๋ยวกูจะเอาตัวนี้ไปทำลายและจะให้มันมารีวิวอีกทีนึงว่าออกไปข้างนอกแล้วมันจะเจออะไรแล้วข้างนอกมันไอ้เหี้ยออกมาได้ด้วย อ๋อโอเคเขาออกไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าแล้วเข้ายาวโอเคว่าไงว่ากันไม่ออกก็ได้แปะมือต่อโอเคเขามีให้ shake hand เฮ้ยสวัสดีเพื่อนมึงเคยคิดไหมว่าชีวิตมึงเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะนอกจากการมันยืนอยู่ตรงเนี้ย โอ้ตัวนี้ต้องแปะ สองมือใช่ไหมก็คือผมไม่มีอีกมือนึงต้องไปหาอีกมือนึงโอเคได้ยืมมือไอ้นี่ก่อนได้ไหมถึงแม้มือมันจะสีเหลืองก็ตามอ่ะแต่โอเคไม่ยุ่งก็ได้โอเคเสียเวลาพอแล้ว แน่มึงอย่ามาเล่นลิ้นนะแหมมีกุญแจติดที่มือโอ้โห ตาไม่ขยับตามผมใช่ไหม ไม่ใช่ไหมไม่แหละโอเคผมได้กุญแจมาแล้วงั้นมันในเมื่อมันเปิดแค่ห้องเดียวก็ไปทีละห้องก่อนโอเค staff only ครับทุกท่าน โอ้โห staff only โอ้โหมีไฟอย่างนี้ด้วยเหรอคือยังไงเอาไง ท่านแน่อะไรอ่ะจำเอาไว้สิ่งที่ควรจะทำเป็นมิตรกับทุกคนตลอดเวลาไม่รู้โชว์อามันทำไปว่าอะไรแต่แบบน่าแบบหลายๆครั้งอย่าซ่อนประตู to scare rating peer คืออะไรว่าอย่าซ่อนประตู to เพื่อหลอกไอ้เจ้านี่สิ่งที่ห้ามทำตื่นหลังจาก8 โมง มิสุอะไรมันแปลว่าไอ้เหี้ยอะไรวะ company time เข้าไปเล่นในไอ้นี่เหรอแบบเข้าไปเล่นในเครื่องเล่นเหรอหรือไงห้ามเข้าสู่ประตู innovation โดยที่ไม่ได้รับการยืนยันตัวอะไรประมาณนั้นแหละยืนยันตัวสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้อะไรครับเนี่ย high voltage ไฟฟ้าแรงสูงแรงสูงจริงๆ grab to driver power โอเคก็คือเอาไฟมาครับผมก็คือควงโดนตรงนี้ตรงไหนต่อเฮ้ยมันสุดแล้วว่ะ โอเคไฟมา ไฟมาแต่ตัวมันหายไปไหนวะฮันแน่ ฮันแน่ กูก็แค่เข้ามาหาฮักกี้ชื่อฮักกี้เหรอฮักกี้วักกี้ฮักกี้วุกกี้บริษัท Playtime ได้ดีไซน์100 กว่าของเล่นเนี่ยแต่ไม่มีอันไหนที่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้คนได้มากเท่ากับฮักกี้วักกี้ founder ผู้บริหารของเราพยายามมองเห็นถึงการสร้างของเล่นที่จะสามารถกอดกับคุณได้ตลอดกาลกอดเหรอมึงใช้คำว่ากอดแล้วไม่น่ากอดแล้วมั้งเนี่ยสี่ขั้นตอนที่จะสร้างเจ้าของเล่นที่ดูมีชีวิตชีวาเนี่ยก็สำเร็จแล้วโอเค โอ้กูไม่อยากกอดมันเลยอะและดูแบบมันตัวใหญ่เกินไปกูถามจริงคือมึงจะหาสร้างของเล่นที่มันตัวใหญ่ๆแล้วมากอดผู้คนโดยที่แบบมันใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง กูเป็นกูกูกลัวนะกูไม่เล่นด้วยนะ ว้าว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  สร้างความสัมพันธ์หาเพื่อน Yum eat candy cat yum eat yum กูเห็นมืออะไร โอ้โอ้โอ้ นั่นมืออะไรอะโอเคกูเกลียด step หนังผีที่สุดแล้วตั้งแต่กูมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มากูไม่เคยเกลียดอะไรที่แบบหนังผีมันต้องแบบ นะ คำเตือนห้ามเข้าไป staff only เฮ้ยกูเป็น staff เก่ากูไม่ต้องเข้าใช่ไหมโอเคเข้าก็ได้แหละมึงให้กูเข้าไปแหละ โอ้ยกูก็เคยดูมาแล้วกูรู้มันต้องมีฉากนี้แต่กูไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะ โอ๊ยกระตุก แน่ กระตุก คุณครับ สวัสดีครับ ผมจำได้นะว่ามันมี battle ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็น่าจะมี battle หรือวิ่งหนีหน่อยแล้วทำไมหุ่นที่นี่มัน <laughs> หัวหายขาหายทุกอย่างเลยวะ อะไร โอ้นั่นเฮ้ยไอหุ่นทำไมผมรู้สึกว่าไอโลโก้หรือรูปตรงนี้มันดูทันสมัยจังวะแบบหุ่นในนี้มันดูกึ่งกึ่งเอ้ยมีเทปตรงนี้โอ้โหให้กูหาเทปแน่ๆหาเทปแน่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าไอหุ่นตรงนี้มันดูทันสมัยแปลกๆนะเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม น่าจะใช่กูคุยกับใครวะเนี่ย คุยตัวเองก็ได้แหละอะไรเนี่ยฮักกี้ say ฮักกี้พูดว่า จำเอาไว้ to take break จำเอาไว้ to take break หมายถึงว่าพักเหรอให้พักบ้าง พักมากกว่า10นาที permit แปลว่าเฮียแล้วว่าบางคำกูก็งงกูลืมโทษทีเรียนอินเตอร์แต่ว่าบางคำไม่ค่อยได้ใช้มันลืมนะฮักกี้อ๋อฮักกี้ไม่ฮุกกี้แล้วมันฮักกี้โอเคอันนี้อะไร อันนี้คือ ยึดมาเสร็จแล้วก็กด E ป่ะใส่โอเค step เดิม step เดิมก็คือหาทุกชิ้นให้ครบเพื่อไปเอาอะไรวะไม่รู้เหมือนกันมาแต่ต้องลงใช่ไหม กูว่ากูได้ยินเสียงแปลกๆจากในเกมว่ะไม่น่าใช่เสียงธรรมดาแล้ว จับดีๆนะโอเคจับดีๆจับอะไรดีๆอ่ะอุ้ยจริงๆแล้วหุ่นที่นี่มันหัวขาดหมดเลยทุกคนมานี่ โอเคได้2ได้3มาแล้วเหลืออันเดียวแล้วโอ้มันง่ายจังเลยมันง่ายจังเลยแต่ทำไมหัวมันอยู่ตรงนี้หมดเลยวะเป็นกู เสียงเหี้ยอะไรวะฟึบ โอ้เสียงเดินเสียงเดินผมเชื่อว่าเสียงเดินอ๋อเสียงนี่ไอ้เหี้ยกูว่ากูก็ดูเขามานะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเปล่าตรงเนี้ยอะไรเนี่ยระวังห้ามเข้าไปได้กูไม่เข้าอยู่แล้วโอเค3อัน นี่อะไรมันคืออะไรอ่ะมันคือท่อ ไม่มีตัวเหี้ยอะไรลงมาใช่ไหมกูไปแล้วกูไปแล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวมึงกูต้องเปิดประตูนั้นเหรอแล้วกู มึงกูไม่เล่นนะไอสัตว์ ไม่มีหลบผีใช่ไหม โอเคไม่มีหลบผีโอเค เฮ้ยมันมีประตูเปิดนะครับคุณ ไม่มีแหละไม่มีแหละ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีคือผมบอกพวกคุณนะว่าผมดูมาก่อนแต่ผมก็ยังหวั่นๆกับบางฉากอยู่ดีแบบมันจะมีปะวะแบบไปดูแบบคนเขาตัดมาแบบมันก็ไม่มั่นใจว่ามันจะไม่มีเหรอ กูใส่ครบแล้วนะ โรงงานทำงานแล้วครับพี่น้อง อะไรมือใหม่ครับทุกคนมือใหม่นั่นใช่มือหรือไม่โอเคมึงหยิบมาให้กูเดี๋ยวนี้เร็วไม่มีตัวเหี้ยอะไรมาลากกูใช่ไหม นุ้ยใจเย็นอย่าขนลุกนุ้ยโอ้มันก็แค่เกมแหละเพื่อนได้มือมาแล้วแล้วกูต้องลงไปเหรอ กูถามจริงลงไปทำไมไม่ลงได้ไหม กูถามจริงหยิบมาได้ไหม คือต้องมาเดินไปเอาเหรอโอ้โหกูมีมืออยู่ทำไมกูไม่หยิบมากูว่าหยิบมือก็ได้ปะต้องลงอ๋อยังไงมันต้องผ่านตรงนี้ใช่ไหมคือมันไม่น่าไปทางเก่าได้อะ โอเคกูได้2มือแล้วอุ้ยเชี่ยอะไรอะไรใจเย็นพ่อหนุ่มก็คือ double แปะ อะไรทำไมมันเสียงเดินมันแปลกๆวะไอ้เชี่ยกูหลอนนะวะ คุณครับผมไม่ชอบที่แคบครับคุณ ครับคุณครับคุณครับผมไม่ชอบที่แคบครับคุณ นะมีสไลเดอร์แล้วป้ายมันเขียนว่าห้ามเข้าแล้วกูเข้ามาทำไม ว้าย กูไม่ไปอยู่แล้วใครจะอยากไปเลยวะกูว่าตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องนี้ Gap to complete circle Gap to complete ยังไงวะ Gap เหรอ Gap ยังไง ก็จับไง มึงกูไม่เล่นนะกูอยู่ตรงนี้มาไม่ได้นะมึงครับคุณ แล้วขึ้นไงอะขึ้นไม่ได้ด้วย ไอ้เหี้ยแล้ว อ๋อ ลากสายไฟในนี้ แย่แย่ กูรู้นะมันคิดอะไรอยู่ นี่แหละโอเคโอเคอยู่นี่อันนี้หนึ่ง โอเคครับท่าน ไอ้กูลากสายไฟอยู่นะกูมีไฟฟ้านะมึงอย่ามานะมึงอย่าคิดนะมึงอย่าคิดนะว่ามึงจะหลอกกูนะมึงอย่าคิด โดนแหละโดนที่โดนแล้ว โอเคตึงโอ้โหมันตึงโอ้โหมันตึงมันตึงอ้าว เอากูติดอะไรเนี่ย เอาเชี่ยแล้วกูจะเอายังไงวะเนี่ย เอายังไงอะคุณ เนี่ย คือขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับทุกท่านแล้วผมต้องเดินอ้อมเหรอเอา puzzle เป็น puzzle ครับทุกคนเป็น puzzle ที่ผมต้องแก้เองด้วยโอเคมาแล้วมึงงานนี้ไอ้มานี่เลย โอเคโอ้แล้วกูเดินไปตรงนั้นทำไม ก็แค่เอียงตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วผมต้องมาเชื่อมตรงนี้ต่อ เอ้ยแล้วมันไม่โดนวะ ฮัลโหล อ๋อติดนี่เหรอ โอ้โอเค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  เฮ้ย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 อะไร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 มึงกูไม่เล่นนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่มีหรอกกูเชื่อไม่มีหรอกอย่าหลอกกูเลยกูแค่มาเดินเล่นแล้วกูถามหน่อยพนักงานที่ไหนเขาจะกลับมาพนักงาน มึงกูไม่เล่นอย่างนี้ Bro นบไม่เจอแหละไม่เจอโหลดผีโหลดผี โอ้ยอย่าคิดอย่าคิดโอเคกูไม่คิดนะกูไม่คิดอะไรอะไรแหลกอะไรแหลกอะไร อ๋อห้องนี้อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยผมบอกอยู่ว่าผมดูมาก่อนผมดูมาก่อนผมดูจริงๆต้องการไฟมึงไฟอีกแล้วมึงเอาไฟกูอีกแล้ว ไม่มีใครออกไปโดยไม่มีของเล่นหรอกนะโอ้ยมึงช่างกล้าพูดของเล่นแบบนี้กูไม่เอาเนอะ Make a friend หาเพื่อนผู้พัฒนาของเรา มีวิสัยทัศน์ที่เขาอยากจะให้บริษัทเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มึงทำได้ดีจริงๆแหละแต่ดีอย่างนี้กูไม่อยากดีเท่าไหร่เลยนะแล้วมันต้องขึ้นใช่ไหม โอเคผมต้องทำอะไรคือผมต้องไปเอาไฟใช่ไหมคือมันต้องมีไฟมันแล้วมันก็มีให้ผมทางขึ้นทางเดียวโอเคมันก็ไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นแหละครับคุณตึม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 อ้าวแล้วเมื่อกี้มันมีเทปไม่ใช่แล้วผมยังไม่ได้เล่นเทปเลยนะ เออมีเทปชมพูแล้วเว้ย แน่ตกไปตายไหมโอ้โหมันมีเหมือนจะมีร่วงๆไว้ทุกคน ได้แหละ เอ้า what What เอาแล้วไปไงอะครับท่าน ไปได้ไหมไม่ได้ Playtime ลงได้ไหม ไม่น่าได้ โยกเหรอ ต้องโยกเหรอแบบถ้าเอาของเล่นมาใส่เหรอ Playtime Fostering Happiness รับเด็กกำพร้าวันนี้รับเด็กกำพร้าเนี่ยแบบช่วยเหรอช่วยเด็กเหรอหรือยังไงไม่รู้บริษัทนี้มันทำเยอะเหลือเกินเนี่ยอยากให้แบบคนมีคนกอดมีคนอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับทุกท่าน แล้วประเด็นผมจะไปยังไง ไอ้งงครับทุกคนวิ่งไม่น่าถึงเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ โอ้กูมีมือแล้วกูไม่ใช้แล้ว ขอโทษขอโทษคนมันไม่เห็นคนมันไม่ได้สังเกตไม่ได้ใส่ใจโอเคไฟตรงนี้ มันไม่น่าจะยากหรอกมั้งคุณ
A few moments later.
คุณมีปัญหาเรื่องการพันใช่ไหมได้งั้นเราไม่มีปัญหาแล้วนี่ไม่พันเสาแล้วนี่กูอัจฉริยะ อัจฉริยะมาครับทุกคนแป๊บ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย อันแน่ไฟใช้ได้แล้วโอเคก็คือต้องเอาของเล่นไปใส่แหละดูมาก่อนคนมันรู้คนมันรู้เออละละละเออละละละเกมนี้มันมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะแล้วทำไมไม่เห็นมีอะไรให้เล่นเลยวะ หรือว่ากูผมพลาดอะไรไปผมไม่ได้พลาดอะไรใช่ไหมครับไม่พลาดแหละไม่พลาดแหละไม่มีอะไรพลาดหรอก ทุกท่านครับเราจะออกจากที่นี่กันแล้วใช่หรือไม่เดี๋ยวกูมาทำไมเนี่ยคือเป็นพนักงานเก่าแล้วเข้ามาแล้วคือจะออกเหรอหรือยังไง โอเคทุกคนไม่มีใครออกไปโดยไม่มีของเล่น อันไหนก่อน ไหนก่อน เนี่ยเหรอ อ้าวยังเปิดไม่ได้เว้ยทุกคน power on อ่ะก็ on แล้วนี่ต้องเปิดก่อนเหรอ อุ้ย โอ้โห โอ้โห อ้าวมาแล้ว เรียบร้อย ครับผม ครับมีอะไรครับคุณคือผมรู้นะว่าฉากต่อไปมันจะเป็นอะไรอ่ะคือให้ผมทายนะไม่ต้องทายหรอกผมรู้ข้างหลังผมจะเปิดและกูจะชิบหายใช่ มันก็แค่วิ่งไล่จับเหรอวะไอ้เหี้ยมึงจะเป็นยังไงมึงก็มาถึงว่าไอ้พวกผี มันคือผีใช่ไหมมันคือผีหรือคือวิญญาณ อะไรอะไรเสียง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 อะไร เฮ้ยเฮ้ยมึงก็มีอะไรบอกก่อนก็ได้กูไปดูคลิปเข้ามาแต่กูดูกกกูไม่รู้เรื่อง มันจะผลิตยังไงวะเนี่ย อ๋อคือแบบเป็นเหมือนเป็นแบบบีไทเกอร์ป่ะแบบเป็นมันหมาหรือมันเสือหรือมันอะไรโอ้มีรอยด้วยนี่ไหม โอเค ได้ของเล่นยังเร็วกูอยากออกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูอยู่นี่มันกดดันจัดเลย มึงไม่ให้ผู้เล่นทำอะไรมันก็กดดันนะเว้ยอะไรอะมีอะไรเซ็นเซอร์ อะไรอะ เฮ้ยน้องน้องโอ้โห น้องไม่ต้มด้วยมึงอย่ากระพริบตานะกูตบนะมึงกระพริบตากูตบนะ โอเค เสร็จแล้ว อ้าว อะไร มองกูทำไมมองกูทำไมกูได้ไปแล้ว เดี๋ยวผมคิดไปเองหรือว่าไอ้ตาตัวนี้มันมองผมวะหรือมันเป็นหลักฟิสิกส์หลักอะไรสักอย่างนึงที่แบบ คือกูรู้แหละมึงทำงานมานานนะแต่ไม่ต้องจ้องกูขนาดนั้นก็ได้โอเคต่อไปจะคือช่วงเวลาแห่งความชิบหายนะครับมันไม่ใช่ผมไม่เรียกว่า play time แล้วนะครับมันเรียกว่าแบบชิบหาย time นั่นไงครับคุณรู้ไหมครับว่าข้างหน้าจะเจออะไรคือถ้าเกิดคุณไม่รู้ผมบอกให้เลยว่าชิบหายอย่างเดียวที่นี่มีแต่ play time ไม่นั่นคือ holy shit time ครับทุกคนแล้วคือรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นคือผมสามารถเล่าเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้คือผมไม่อยากจะไปเพราะผมรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเกิดผมไปประตูนี้จะเปิดแล้วเป็นไงกูต้องเดินตรงนี้แล้วจะมีไอ้เหี้ยสีฟ้ามันโผล่มา กูเล่าทุกอย่าง แป๊บนึงผมขอกินน้ำย้อมใจก่อน ผมขอ warm ก่อน warming ก่อน โอเคมากูพร้อมแล้วไอสัตว์มา come on let's go ทุกคนครับอวยพรผมด้วยนะครับ มึงหวัดดีว้าวไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์กูฝึกมาจากหนองโพรู้จักหนุ่ยหนองโพเปล่าประตูเฟี้ยวฟ้าวแมนแมนแมนโอเคกูรอดกูรอดไม่รอดหรอกเดี๋ยวเป็นตัวเหี้ยวิ่งหลังกู เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นดอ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 นกูไม่หันหลังแน่ๆกูไม่หันหลังแน่ๆกูรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นดอนดอนดอน ดอนดอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็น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 ครับคุณผมมาแล้วครับผมมาแล้วมึงวิ่งมาดิวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยพี่ตูนวิ่งมาวิ่งมายังไงดอนดอนตรงไหนตรงไหนกูได้ยินมึงมาข้างหลังกูรู้กูรู้กูมึงอยู่ข้างหลังกูกูรู้กูรู้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องส่งเสียงหูฟังกูดีโอ้โหสีเป็นอะไรนะติ๊กไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทางไหนวะอ้าวแล้วมึงทีนี้มึงครับมึงครับคุณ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 ครับกูมาถูกทางใช่ไหมอุ้ย เฮ้ยอะไร What What เมื่อกี้เหี้ยอะไรวะมึง เมื่อกี้เหี้ยอะไรมึงกูรู้ว่ามันได้ยินอะไรแบบอย่าเดินช้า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 เดินไปไวหน่อยเดินไปไวหน่อยเร็วเร็วกูรู้กูรู้กูรู้ กูรู้ไปไอสัตว์ไปลงไปตายไอ้เหี้ยหูกูรู้กูรู้กูรู้เรื่องกูรู้มึงต้องเดินมาแต่นี่ไม่ใช่ตัวใหญ่นี่มันตัวเล็กกูรู้ไม่เฟี้ยวพออย่ามายุ่งกับลุยเฟี้ยวฟ้ากูรู้ เจอแล้วดอกกุหลาบกูเจอแล้วโอ้โรงงานเขาใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค โอ้ my god กูรู้ เจ็บคอนิดหน่อยครับทุกคนบอกว่าช่วงนี้มันต้องแบบเสมหะมันไม่ค่อยจะมีครับแต่ว่ามันมีแต่แบบความกล้าไงเมื่อกี้แบบรู้ว่าแบบหันหลังมาต้องแบบทำอะไรครับทุกคนแบบเขาเดินซนนิดหน่อยแล้วกันนะมีอะไรให้เปิดปะไม่มันมีอันนี้ไม่เลยทุกคน เฮ้ย กูว่าอันนี้แหละกูว่าอันนี้แหละโอเคกูไม่พลาดเทปสุดท้ายนี่ต้องเป็นเทปสุดท้ายใช่แน่ๆอ่ะครับคุณมาเลยครับมึงถ้ามึงชมกูนะว่ามึงรอดมาได้กู ตบนะ
Final log. In relation, Experiment 1006,
วัน
the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Whether those who are beneath us understand it or not. End of.
ก็คือประมาณว่ามันเป็นแบบหุ่นทดลอง100สักอย่างหนึ่งอะ100สักอย่างผมจำไม่ได้แล้วแล้วบอกว่าแบบมันเหมือนมันมีความผิดประหลาดชิบหายอะไรของมันแล้วแบบว่ามันเป็นข้อผิดพลาดที่เขาก่อขึ้นกันเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่มีทางทำผิดพลาดครั้งที่2เขาก็เลยทำไอ้นี่มาก็ไม่รู้ว่าใครไปดูตามเรื่องดูไปนะกูเน้นเล่นอย่างเดียวเน้นเล่นเอามัน no stop no หันกลับไปวิ่งเธอเราดูรอบๆมีเหี้ยอะไรก็มันตกไปแล้วไงผมว่าตุ๊กตามันตกไปมันไม่น่าตายนะเพราะว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาใช่แล้ว โอ้โหเนี่ยตัวนี้มันน่ารักอะถ้ามันยังไม่เป็นอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละตัว สวัสดีครับ โอ้ห้องผนังตกแต่งด้วยดีไซน์ของการแบบว่าเป็นบ้านดูแบบเป็นบ้านยุคสมัยของปีก่อน 2000 นะครับทุกคนแบบเป็นผนังลายดอกไม้นะดอกกุหลาบหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคนแต่ว่าเป็นดอกแน่ๆครับทุกคนระหว่างทางไม่น่ามีแล้วครับเพราะว่าผมดูมันหมดแล้วนะว่ามันจบมันเป็นยังไงนะครับทุกท่านแม่รู้ทุกเยอะรู้ทุกอย่างมันก็ดีอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องกลัวอะไรไม่นับตอนวิ่งหนีนะไม่นับตอนวิ่งหนี มีบ้านครับมีบ้านมีหมอนครับมีหมอนครับอู้กูอยากนอนตรงนี้มากเลยกูไม่ไหวแล้วประตูสีแดงโอ้ นี่คือป๊อปปี้ใช่ไหมสวัสดีป๊อปปี้แล้วทำไมมันมีห้องแบบนี้ในโรงงานวะ
You opened my case.
เธอเปิดกรงขังของฉันแค่เนี้ยก็แค่นี้ครับทุกท่าน โอ เค ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนะครับทุกคนยังไงก็ขอโทษที่ไปดู spoil มาก่อนนะเพราะว่าไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อนเลยแล้วก็แบบอยากจะลองไปศึกษาแบบเอ๊ะทำไมมันมี fan art ที่แบบน้องเขาส่งมาแล้วแบบเขาบอกว่าช่วงนี้ Poppy Playtime มันเป็นกระแสใช่ไหมผมก็เลยลองมาเขียน Poppy Playtime ดูแล้วก็ดูเออมันเป็นยังไงวะแล้วแบบเขาเล่นกันอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเออผมก็เลยไปเล่นมาครับแต่สัญญาถ้าเกิดว่าเขามี chapter 2แล้วเนี่ยผมจะไม่ดู spoil มาก่อนแล้วจะมาเล่นให้แบบอย่างนี้นะครับทุกคนยังไงก็ช่องนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้เล่นเกมอื่นๆแล้วก็เป็นช่องที่เหมือนกับเบื้องหลังก่อนจะเป็น0.2นะครับทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ผมนุ้ย02เอ้ยนุ้ย071คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย ต่อให้กูจะรู้แล้วเจ็บเจ็บอยู่ดีเจ็บตรงหน้าผีนั่นแหละแม่งนี่ขนาดแค่ตัวหลักนะตัวรองยังไม่เจอ